สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าเทพเจ้ามังกรนะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้ทำยังไง แล้วก็เหมาตู้กี่คูปองวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 มีนาคมนะครับ ก็ราวๆ 10 กว่าวันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะโอเคไม่เป็นการไม่ช้าเรากดเข้าไปได้เลยนะครับ รูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการนะครับเปิดรังผึ้งนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับ สมมติคุณกดเข้าเกมห้องแรกเนี่ยมันจะให้คุณเลือกหนึ่ง skin นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันมี trick นะครับผมสำหรับการสุ่มให้ประหยัดกว่าปกติถึงประมาณ 99 คูปองนะครับ โอเคเรามาสรุปกันเลยนะ สมมติต้องการเหมาตู้จากในกิจกรรมนี้แล้วคุณทำตามผมนะจะเหลือประมาณ 1,300 ถึง 1,400 คูปอง สมมติใครไม่ทำตามผมแบบเปิดไปเรื่อยนะคุณจะเสียประมาณเหมาตู้นะ จะเสียประมาณ 1,500 คูปองเลยนะครับ โอเคมาดูวิธีกันเลยนะครับสำหรับวิธีเนี่ยก็ทำการเปิดตามนี้ก่อนนะครับผม 1 2 3 4 5 เสร็จปุ๊บคุณก็เปิด พอเปิด 5 นี้เสร็จใช่ปะแล้วก็เปิด 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 4อันล่างอันล่างด้วย นะครับ ให้เปิดอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดเนี่ย1 2 3ให้มันเหลือข้างๆนะครับผมให้มันเหลือข้างๆอันนี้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 นี้ แล้วก็อันนี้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 นะครับประมาณนี้ทุกคนถ้าถามว่าผมรู้ได้ไงครับพี่ไปดูช่องเข้ามาครับผมช่องกอฟอด้วยนี่บอกตรงๆเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะเหมาตู้ก็ 1,300 ถึง 1,400 คูปอง ถ้าทำตามที่ผมบอกนั่นเองนะครับวันนี้ยอดวิวน่าจะน้อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราทำเอาสุขภาพทำเอาสปอนเซอร์นะครับทุกคน <laughs> ขอแค่สปอนเซอร์ไม่ทิ้งเราไปเราก็ดีใจแล้วเป็นอะไรเนี่ยทำไมเสียงแปลกๆ <coughs> โอเคจัดไปเลย8คูปองทุกคน let's go กิจกรรมกากโอ้กูจะหลุดประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับเมื่อเมื่อกี้นี้มันขึ้นว่า9วะจะหลุด ใครมา คอมเมนต์อะไรบ้างเราโอเคมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับในคลิปนี้เสียตังค์นะยอดวิวแค่100 เดียวเอง สวัสดีคิโลด้วยครับมาช้าแต่มานะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณป๊อกป๊อกด้วยสวัสดีสกายนะจะรั่วอะไรฮะผมทำอะไรลงไปวะ ชิบหายละ ทำอะไรลงไปอ่ะ
ได้เลยไหม46ฮะโอ้โหดีจังเลยกิจกรรมนี้ ดีมากเลยเออถูกใจ
กูจะหลุด กูจะหลุดจริง สวัสดีคุณนิรัตโนด้วยครับผม เว้นแรกไปไวหมดไม่สนลูกใครนะ สวัสดีคุณคิโมจิซ่าเนี่ยเปลี่ยนรูปจำไม่ได้เลยให้มันมีเขาโครงหน่อยเฮ้ย <laughs> คุณอ้อยใช่ไหมสวัสดีคุณคิโรคุงด้วยนะครับ สวัสดีคุณอาจเรียนะสวัสดีคุณซิเนโนสวัสดีคุณไทยสกายด้วยนะครับ แล้วก็มีคลิปหนึ่งเนาะ ยอดวิวนี่มันน้อยต่ำเตี้ยเรียดินเหลือเกิน แต่ว่าคนคอมเมนต์เยอะไม่เป็นไรของนายแพ้ คุณงด stream 1วันผมงดดู1วัน เฮ้ยไม่ได้ดิใช้สิทธิพิเศษสวัสดีสกายแล้วผมสวัสดีโจเซฟผมว่าไม่คุ้มเลยครับสวัสดีคุณคิรัวคุงนะสวัสดีอาร์ทูเรียครับช่วงนี้เป็นโรคซับจางไว้คราวหน้าสวัสดีคุณไทยสกายด้วยผมสวัสดีคุณคิโมจิซ่านะสวัสดีคุณย้ำกระหม่อมเลยสวัสดีคุณคิรัวนะสวัสดีคุณซิโนสวัสดีคุณนินนัทโนนะครับวันนี้ใครดูจบคอมเมนต์มานะครับว่า22เนี่ยว่าคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมนี้คิดว่าคุ้มหรือเปล่านะเปิดไมค์ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับเมื่อคืนก็นอนตี 4เนี่ยไปตี้เพื่อนมานะครับก็ เอาจริงๆมันก็นั่งชิลดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นการนั่งสบายๆนะนั่งชิลสบายๆแล้วก็ทำปกคลิปไปด้วยนะครับก็ตอนนี้เลยอีกประมาณ10ปกละ10ปกก็ครบที่จะต้องเตรียมไว้พอดีนะโอเควันนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในเกมหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย